โอ้ย ลูกชาย ตายแล้ว
เออเออ คนนี้ใคร คนนี้ใคร รู้หรือเปล่า
ก็เมื่อกี้ที่พูดชื่อไปไง น้อง ออฟโรด ออฟโรดไงออฟโรด you know ออฟโรด
ออฟโรด
ออฟโรด เชิญค่ะเชิญค่ะ
เก่งเลยข้ามให้เด็กๆลอง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงบมูลนิธินะครับผมสิ่งประชาชนนะครับผมก็ใครแบบว่าให้น้องหมาน้องแมวนะครับผมก็ มาบริจาคโทรได้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
นั่งคุณให้พักผ่อนนะคะ
แล้วพวกเรา
คุณ
เราเป็นพิธีกรแล้วเหรอตอนเนี้ย
ข้างหลังพร้อมแล้วนะคะ ข้างหน้าพร้อมไหม
พร้อม พร้อมมากพร้อมมากเอาอีก
เดี๋ยวสิเราไปตรงนี้ไปทดสอบสิ
อ๋อ ข้างหน้าพร้อมไหมคะ ดังกว่านี้ข้างหน้าพร้อมไหมคะ
ข้างหลังพร้อมไหมคะ ชั้นสองพร้อมไหมคะ ชั้น
พอแล้ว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 เหนื่อยแล้วโอเค
ค่ะตอนนี้เรากับน้องต้าอูค่ะ
สวัสดีครับ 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 โอ้โห โอ้โหใส่ชุดนักเรียนนั่งยิ้มมาเลยนะฮะ สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับต้าอู๋นะครับ โอ้ มารอนานหรือยังครับ ไม่นานกี่โมง แปดโมง โอ้โหจองที่เลย โอเคครับ วันนี้ฝากน้องหมาน้องแมว น้องสี่สี่ขาทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากต้าอู๋ด้วยวันนี้เอาเพลงมาให้สองเพลงครับ พร้อมยังพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันร้องด้วยนะ อีกนานเท่าไร กว่าจะรอ เจ็บสักเท่าไร หรือไม่พอ ที่ทำให้ใจของฉัน ดูเธอสักที แค่พูดเบาๆที่ยังค้าง อยู่ในหัวใจ และยังมี โอกาสให้เธอได้รู้ รอยยิ้มเหล่านั้น ฉันก็แค่เพียงสักคน ให้ฉันได้นั้นให้เธอได้รู้ ที่อยู่ในใจฉันเธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการบอกให้เธอได้ลาดวงใจ ของฉันรักคนนั้นที่ยังไม่รู้ฉันรักคนเธอ ขอแค่คนเดียวที่ให้เธอ จะบอกเธอคนนี้และทรมานเธอคือความหวังในชีวิตฉันเธอไม่เคย อยากจะบอกดังๆขอแค่เธอนั้นรับฟัง
เพลงประกอบซีรีส์นะครับจาก ซี จี เดิมๆครับพรุ่งนี้ออก
ฉันรักเธอ เธอมีเท่านั้นที่ใจของเธอ รักเธอไปแล้วดวงใจของฉัน จะบอกเธอคนนี้และทรมานเธอคือความหวังในชีวิตฉันเธอที่ฉันดูแลตัวจะบอกดังๆขอแค่เธอนั้นรับฟังฉันรักเธอ
โอ้โห ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ ไอ้น้อย เขินเขินนะฮะเขินนะฮะ เพราะไหมครับ ไปฟังได้นะครับเพลงจากพี่พงษ์พิสัยนะครับประกอบซีรีส์ออนทางช่องวันนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่างๆดูช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับสองทุ่มครึ่งได้นะฮะ สนุกมากใครเคยดูกาหงเหล่าอาทิตย์ไหมฮะ รู้จักไหมฮะด้ายแดง เซศิรักษ์ศิริมา ผู้กำกับเดียวกันฮะ ใช่พี่หลงเลยคุณชายเคยดูไหมครับคุณชาย อ่า ครับเล่นกับน้องเลยนะฮะ มีเพลงเซอร์วี่แล้วนะครับก็มีเพลงธีมมาฝากด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่า อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันนั้นกลัว ใครจะรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไหร่ ว่าฉันไม่มี ไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกเลย เธอลองมองดูตาแปลภาษาก็รู้ใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันว่า ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเรารักกันไหม ถ้าเธอไม่ไหวให้เธอรู้ เป็นไรไหม เธอก็สายไม่เป็นไร ถือสาอีกไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ Chasing Cherry and you. Ooh, ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกเลย จะลองมองดูตาแปลภาษาก็รู้ใจ เธอคงเข้าใจคำสอน เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรัก
ครับ ก็ตอนแรกดีใจมากๆเลยครับที่ได้ได้รับเชิญมาให้มางานนี้รู้สึกว่าเราก็เหมือนมาได้ร่วมกันกับอ่ามาสนับสนุนน้องๆนะครับผมน้องหมาน้องแมวน้องๆสัตว์สื่อสารนะครับแต่ว่า เอ้ยด้วยความที่เป็นอุบิเหตุเมื่อวานใจผมคือจริงๆอยากร้องมากบอกบอกกับพี่ๆว่าเอออยากร้องแต่ว่า ค่อยไว้เป็นงานอื่นแล้วกันเพราะว่าเพิ่งเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแล้วก็กลัวว่าไหมที่มันเย็บมากลัวมันจะไม่สมานนะครับขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เอ อ
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรวันนี้พวกเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ใครที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับ น้องไม่สามารถทำมาหากินประกอบอาชีพเลี้ยงชีพเองได้นะ บางตัวแบบว่าด้อยโอกาสบาดเจ็บนี่คือมูลนิธิ The Voice ของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็คือเปิดมา สิบสอง ปีแล้ว ก็จะหาน้องแมวที่รับบาดเจ็บหรือน้องแมวมาเลี้ยงน้องหมามาเลี้ยงนะครับอุปการะแล้วก็หาคนไปเลี้ยงดูต่อ แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกอยากจะมาเลี้ยงหรือว่าจะทำอะไรเราสามารถสมทบทุนได้ด้านข้างเลย อ่าโอนกันได้คนละเล็กคนละน้อยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับผม
นะฮะ
ครับ
คือการเห็นใจเพื่อนร่วมมนุษย์อะไรว่าเพื่อนร่วมโลก
เพื่อนร่วมโลก
อ่าเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตร่วมโลกของเราสัตว์น้อยสี่ขาน่ารักของเรานะฮะ
ครับ
อ่า
นี่ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็จริงนอกเหนือจากนี่มูลนิธิใช่ไหมครับเรายังมีอย่างที่บอกมีซีรีส์พรุ่งนี้เออมาฝากผลงานกันหน่อยเพราะว่า
ใช่ อยากดูหรือยังฮะซีรีส์ชื่อว่าอะไรนะ on ทางช่องทำไมเราดูไม่มั่นใจอ่ะอันนี้เราไม่ได้ทำการบ้านมาหรือเปล่าฮะจำได้นะฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งนะครับเปิดทีวีไว้หน่อยนะครับ
พรุ่งนี้วันสามสิบเอ็ดนะครับก็คือสามารถดูได้พร้อมกันทั่วประเทศเลย
เออ ใช
หรือว่าถ้าใครทำงานอยู่สมมติพี่ๆในช็อปยังทำงานอยู่เปิดโทรศัพท์ดูก็ได้
่ ได้ดูสดออนไลน์ได้
ดูสดออนไลน์ในแอปวันดีหรือว่าถ้าใครเลิกงานดึกครับ
แอป oneD สี่ทุ่ม
ใน Netflix
Netflix นะครับผม
เข้าไปดูได้อะไรนะฮะ
เอ่อ for international fan you can
inter fan อ๋อตกใจแฟนแฟนอะไรแฟนไม่ได้นะ
ไม่ได้ For international fan you can watch our series uh through a Gaga Ulala yeah Gaga Ulala
Yes. แต่ว่า but but you here no or you it mean you can watch on T V. It's okay okay
โอเค
but there no subtitle นะ Kidding kidding. Maybe in Netflix there subtitle นะ you can understand what we say นะ
<laughs>
and you get what we talk about the story, okay? Okay.
โอเค
好吗นี่มีภาษาจีนด้วย
นี่มีเห่ามาด้วย
如果你还在泰国，你可以看在在泰国的 T V 里面，可以吗？
อ่า
อ่า
你好
ภาษาภาษาญี่ปุ่นด้วยไหม
อ่ะ อ่า
อาโนได้แค่นี้
ต้องบอกว่าต้าอูเดส and ออโรเดสแล้วก็บอกว่าไดซึกิเดส
อ่าอาตากากิมาสคือรู้แค่นี้พี่ไปกินข้าวพี่จำแค่นี้เลย
โอเค จริง
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่า
ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปส่งให้กับแขกคนพิเศษคนต่อไปนะผมกับพี่สาวเวงพี่แกนเดอะสตาร์นะครับผมไปฟังเพลงเพราะๆจากพี่แกนเดอะสตาร์กันได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ใช่ เออ